เอาละแม้ว่าคู่มือเนี่ยจะไม่มีตำราที่ไหนบอกว่ามันควรเป็นเท่าไหร่ ผมก็เลยไปเอาหลังพิงฝากับวิจัยไว้ว่าถ้าใครมาถามว่าทำไมคุณเขียน5บทนี่ไง ก็ผมยึดรูปแบบการวิจัย จะได้มีที่พึ่ง ตอนนี้ ผมก็มีที่พึ่งอีกที่หนึ่งแล้ว ก็คือกพลเอง เนี่ยในเล่มนี้เขาก็5บทเหมือนกัน เปรียบเทียบโครงร่าง5บท จากประสบการณ์ของผม กับโครงร่าง5บท อันนี้5บทของผมนะครับ ก็จะมีบทนำ บทที่2โครงสร้างหน้าที่ความรับผิดชอบ บทที่3หลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติงาน บทที่4เทคนิคการ ปฏิบัติงาน บทที่5ปัญหาอุปสรรค ถ้าใครเคยเรียนป.โทแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ารูปแบบการเขียนเนี่ยมันจะ ล้อหรือคล้ายตาม วิจัยครับ บทที่1เนี่ยเป๊ะเลยครับ เขียนแบบเดียวกันเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบ เล่ม5บทของผม กับ5บทของกพล ก็จะคล้ายคลึงกันครับ ไม่เหมือนกัน 100% แต่ผมก็ไม่เปลี่ยนตามกพลด้วยฮะ ผมก็จะยืนยัน ตาม5บทของผมเนี่ย ตลอด ต่างกันนะฮะนิดหน่อย บทที่1เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย บทที่2ผมใช้คำว่าโครงสร้างขึ้นก่อน แล้วตามด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบ แต่ของกพลเนี่ยเขาเอาบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ เขาไม่ได้ใส่โครงสร้างไว้ในบทที่2แต่เขาใส่ในเนื้อหาครับ ใส่ในรายละเอียด แต่ไม่ได้เอามาใส่ในชื่อบท บทที่3ผมใช้คำว่าหลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติงาน แต่กพลเนี่ย เติมคำว่าและเงื่อนไข บทที่4ของผมเนี่ยจะเป็นเทคนิคการปฏิบัติงาน แล้วก็ สแลชกรณีตัวอย่างศึกษา เพราะผมใช้วิธีการที่บอกว่า 10 คำพูดไม่เท่ากับ1ตัวอย่าง เพราะฉะนั้นบทที่4เนี่ย จะเป็นบทที่สำคัญที่สุดครับ ที่จะบอกว่าคนคนนี้ รู้จริงเรื่องการเงินหรือเปล่า จึงมาเขียนคู่มือเรื่องการเงิน คนคนนี้รู้จริงด้านกิจการนักศึกษาหรือเปล่า ถึงได้มาเขียนคู่มือด้านกิจการนักศึกษา ผมจะให้ดูตัวอย่าง มหาวิทยาลัยที่ไม่บังคับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่บังคับ ว่าต้องเป็น5บท อันนี้คือเล่มที่ เขาเอาไปยื่นขอ C8 เป็นชำนาญการพิเศษ ผ่านการประเมินแล้ว เขาเป็นนักรังสี เขาเขียนคู่มือเทคนิคการตรวจพิเศษ ทางลำสีของลำไส้ใหญ่ พูดแบบชาวบ้านชาวบ้านก็คือคู่มือการถ่าย หรือเอ็กซเรย์ลำไส้ใหญ่นั่นเอง ในเล่มนี้ของเขาเนี่ย เขาเขียนเป็น6บท ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นไม่ได้บังคับ ว่าต้องเป็น5บท เล่มต่อไปครับ เล่มของพระจอมเกล้าลาดกระบัง พระจอมเกล้าลาดกระบังก็ไม่ได้บังคับ นี่เป็นคู่มือของ นักวิทยาศาสตร์ ในเล่มนี้เขาเขียนเพียงแค่3บท ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาผิดนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนแล้ว ว่ามันไม่มีตำราที่ไหนในประเทศไทย บอกว่าคู่มือเนี่ยต้องเป็น5บท เพียงแต่ว่าเวลาผมบรรยายเนี่ยผมจะพาให้พวกเราเขียนเป็น5บท อย่าสเปะสปะเป็น3บทหรือ8บท หากใครมาถามว่าทำไมถึงเป็น3เราจะตอบไม่ได้ หากใครมาถามว่าทำไมเราถึงเป็น8เราก็จะตอบไม่ได้ อ้างอิงอะไรไม่ได้เลย แต่ทำไมถึงเป็น5เพราะเราอ้างอิงรูปแบบของการวิจัย แม่โจ้เขาก็ไม่ได้บังคับครับ อันนี้คือเล่มที่เอาไปขอ C8 ผ่านเรียบร้อยแล้ว คู่มือการจัดทำโครงการ ในห้องเรานี้ ใครเป็นนักวิชาการศึกษาหรือเป็นนักกิจการนักศึกษาเนี่ยก็สามารถทำคู่มือเรื่องนี้ได้นะครับ ก็คือเวลานักศึกษาเนี่ยจะดำเนินโครงการเช่น จะจัดแข่งขันกีฬาน้องใหม่ จะจัด กีฬา สี จะจัดกิจกรรม อะไรนอกสถานที่อะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็ต้องขออนุมัติ ต่อคณะ ต่อมหาวิทยาลัย รุ่นพี่ที่จะพานักศึกษารุ่นน้องเนี่ยออกไปจัดกิจกรรม เพราะฉะนั้นมันต้องมีการเสนอโครงการก่อน เพื่อให้ผู้บริหารหรือผู้ใหญ่เนี่ยเห็นชอบก่อนว่ามันปลอดภัยไหมไปแต่เด็กผู้หญิงแล้วมีผู้ใหญ่ไปด้วยหรือเปล่า เนี่ยเราก็สามารถเขียนคู่มือประมาณนี้ได้ครับคู่มือการจัดทำโครงการ อันนี้ก็เป็นจอ คนนี้เขาอยู่งาน <coughs> ประกันคุณภาพแสดงว่าเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผน เขาเขียนทั้งหมด 7 บทครับ เห็นไหมครับ หลากหลายมาก 3 บทก็มี 8 บทก็มี 7 บทก็มี แต่ผมไม่อยากให้พวกเราทำแบบนี้ ผมจะให้พวกเราเขียนเป็น 5 บท แล้วเวลามีคนถามว่าทำไมถึงเป็น 5 เพราะเรายึดรูปแบบวิจัย หรือจะอีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าเรายึดรูปแบบกฟล.ก็ได้ เพราะอย่างน้อยกฟล.ก็เห็นด้วยกับ 5 บทผมเหมือนกัน ทีนี้ผมจะพาเขียนทีละบทแล้วนะครับ ใน 3 วันนี้ เรามีคนแค่ 8 คนนะครับ ผมรับปากกับพวกเราได้เลยว่า ถ้าทุกคนในห้องนี้ ใน 3 วันนี้ เวลาผมบรรยายบทที่ 1 2 3 เสร็จแล้ว เราฝึกเขียนตามนี้ แล้วผมก็จะอ่าน แล้วก็จะแก้ให้ทุกคนครับ ถ้าเกาะผมให้ติด แล้วไม่หยุดการเขียน ภายใน 3 วันนี้ผมพาพวกเราเขียน 5 บทเสร็จแน่นอนครับ มีคนจากทั่วประเทศ มีคนจากทั่วประเทศ เขียนผลงานแล้วเอามาให้ผมช่วยอ่านช่วยตรวจ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ด้านขวามือมันมองไม่เห็น ณ วันนี้มีคนให้ผมอ่านผลงานเนี่ย เอามาให้ผมอ่านแล้วก็ให้คำชี้แนะ อยู่ประมาณเกือบ 500 คนแล้วครับ Ctrl N เนี่ย ถึง 498 คนแล้วครับ ใน 498 คนเนี้ย มีคนเขียนคู่มือเสร็จแล้ว เขียนผลงานเสร็จแล้ว เอาไปยื่นขอกำหนดตำแหน่งให้สูงขึ้น เป็นระดับเชี่ยวชาญ 9 เท่ากับผมเนี่ย สำเร็จแล้ว 2 ราย เป็นระดับชำนาญการพิเศษตรงนี้แล้ว 45 ราย ไม่ใช่ 42 นะครับ คือตอนนี้เป็น 65 คนแล้วครับ 65 คนจาก 498 คือคนเหล่านี้เขียนแล้วก็โต้ตอบกับผมโดยตลอด เขียนบทที่ 1 มา ผมแก้ให้ตีกลับไป เขียนเสร็จมาบทที่2ผมแก้ให้แล้วก็ตีกลับไป โต้ตอบอย่างนี้ ผมถึงรับประกันว่า3วันนี้ ถ้าหากเราไม่ทะเลถลายเนี่ยเสร็จแน่นอนครับ อาจจะไม่ 100% ก็ไม่เป็นไร เราก็ค่อยไปตกแต่งเอาเอง เนี่ย